สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ช่องผมนะครับ TT gamer channel นะครับเกมเมอร์สาย racing นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม RIDE โฟร์ นะครับผมก็อยู่ในคลิปรีวิวเหมือนเดิมนะรีวิว ไอ อะไรวะ Suter ครับผม MMX ห้าร้อย นะเนื่องจากผมติดเอาไว้นะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูครับผมสนาม Northwest นะผมสองร้อยนะผม ไปอย่างแรกครับผม เราไปเปลี่ยนยางครับผมอันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น medium hard นะเพราะว่ามันแข่งสามรอบครับผมอืม น่าจะพอไหวนะครับผมไปเลยดีกว่าครับ ผมว่า ผมว่าไม่รู้มันจะไหวหรือเปล่านะยาง medium hard ตั้งสามรอบนะผมวิ่งไกลมากเลยนะ ยางชุดเดียวครับ อย่างเราครับผม เราแรงครับไม่ต้องกลัวครับ เอ้ยโอ้โหชนครับ เมื่อกี้ลืมเข้าเกียร์ออกตัวช้าครับจริงๆรถเราออกตัวเร็วมากเลยนะ เอ้ยเว้ย นี่ครับผมอันดับ มีซูเตอร์อยู่หน้าเราสองคันนะผม แต่ถามว่าสนามแบบนี้ไม่ค่อยเหมาะกับรถเท่าไหร่นะครับผมอืมจริงๆนะ ผมก็มาฝืนเล่นดูนะผม อืม คือแบบเวลามันเข้าโค้งแล้วผม high speed เนี่ย เวลามันโดนอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันจะ รถจะส่ายทันทีเลยครับ หนึ่งไม่บอกไม่ค่อยเหมาะกับ กับทุกสนามเพราะว่าถ้าใครที่แบบมาเล่นใหม่ๆอย่างเงี้ยแล้วเจ้าคันนี้ ผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เอาโฟกัสที่การแข่งก่อนนะครับผม มาคราวนี้ต้องใช้สมาธิสูงครับเล่นสนามแบบนี้ด้วย ยังอยู่ที่สี่อยู่ครับ สามร้อยหนึ่งครับผมตามคาดครับ อืม ครับเข้าไกลได้แล้วครับ ครับ ตรงนี้ครับอันตรายครับมีหลุมครับ ต้องระวังครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ นี่อะไรเอ่ย แซด เอ็กซ์ สิบสี่ครับ เรียบร้อยครับ อืมหลุดครับผม โค้งมีเนินครับ เฮ้ยที่สามนะครับผม ที่สามไม่ตังค์เยอะหน่อยครับหมื่นกว่าบาท ให้ติด top three ได้ครับผม โอ้โหครับข้างหน้าเราซูเตอร์สองคันแล้วครับผมครับรถมันดีจริงครับผมถ้าไม่ดีจริงมันขึ้นมาไม่ได้ครับผม สองคันเลยครับ ถ้ามันไม่ล้มซะก่อนนะผมเพราะว่าสนามนี้ไม่ค่อยเหมาะกับมันด้วย แล้วคันที่แข่งกับเรานี่รู้สึกว่ามีจะมีทาบูรินี่นะ มี วี โฟร์ อาร์ ด้วยครับผม อืม เอาครับ อืม ยึก ยึกอ่าแน่นอนครับ ทาบูรินี่มาครับผม ทาบูรินี่มันได้ปลายครับผม หลังจากร้อยแปดสิบไปแล้วอะทาบูรินี่จะเริ่มไหลเรื่อยๆนะครับผมเราก็ไหลเหมือนกันครับผมแต่ไปอั้นที่ประมาณเก้าสิบกว่าๆเก้าห้าอะไรเงี้ย แปดสิบเก้าสิบ นี่เรามาในชุดแบบลอสซี่ครับผม เหมือนคลิปที่แล้วนะผม ก็ไม่ได้เล่นต่อจากไหนครับผมก็พอถึงจังหวะนั้นผมก็มาทำคลิปต่อนะ เฮ้ย ยังอย่างนึงเราเป็นยาง hard ด้วยผมท้าย hard นี่น่ากลัวครับ เอาละครับแซงแล้วครับ ท้าย hard นี่เดินคันเร่งต้องระวังครับผม โอ้โหยางจะหมดแล้วครับ ยางไปไวมากครับ แต่จริงๆผมน่าจะเอา hard medium เอ้ย hard soft เนาะ ยางหน้าเป็น soft อะไรเงี้ย เหมือนว่ามันจะยางหน้าจะหมดช้าเกินไปครับผม เหมือนว่าเวลาเลี้ยวแล้วรถรถมันจะบานออกอะยางหน้ามัน เอ้ยโอ้โหแม่งแซงมาแล้วครับผมชูเตอร์โอ้โหเผลอนิดเดียวเอง เออ อย่าชนกันล้มครับผม ระวังครับ โอ้โหชูเตอร์ข้างหน้าเราวิ่งหายแล้วผม โคตรโหดอะ เอาละครับตามทันแล้วครับผม มันเบรกค่อนข้างห่างครับผม แต่รถไอ้พวกรถประเภทล้อรอบเนี่ยได้ใครเก่งๆก็ให้ดีดคลัตช์ออกนะผมแต่เวลาดีดคลัตช์ออกต้องระวังนะผม เบรกครับผมตรงนี้ วับ วับ ถ้าเราองศารถได้เยอะอย่างเงี้ย ถ้าเราองศาเผลอองศารถเยอะเราไปดีดเนี่ยมันจะท้ายสะบัดนะผมแต่ถ้าเกิดเรา คล่องแล้วอะถ้าดีดออกเป็นมันรถจะพุ่งกว่าเดิมครับ ออกตัวได้เร็วกว่าเดิมนะ โอ้โหแต่รู้สึกว่าซูเตอร์ข้างหน้าเรา วิ่งหายไปเลยครับผม โหดมากครับ โค้งเมื่อกี้เข้าอะไรเสียวทีครับผมแม่งสายนะสังเกตผมจะ ยกคันเร่งขึ้นนะผมตรงโค้งเมื่อกี้นี้ผมจะไม่สาดเข้าไปนะ และเป็นไลท์สามนี่ผมสาดไม่เหลือเลยเนี่ย เต็มที่เลยอะไม่มีผ่อนครับ สามร้อยแล้วครับ อืม แต่จริงๆครับซูเตอร์ต้นจัดมาก เฮ้ยฮะ อย่าเพิ่งมาล้มเลยตอนนี้ครับผม นะครับ เอ้ยยกลึกครับผมอืมเป็นไงครับตามทันนะครับ นี่ครับดีดคาร์ดออกครับผม แต่ผมก็ไม่ค่อยกล้าดีดนะเออเพราะกลัวมันแบบ ไอ้นี่ไงออก ท้ายสลับ เอาแล้วครับผมไหลดีครับรถไม่สายมากครับ เอาครับ สวยงามครับ ครับ ไปแล้ว โอ้โหตามไม่ทันเลยครับผม ซูเตอร์เหมือนกันครับผม เอาครับ เอาแล้วครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับ อืม บานเยอะไปนิดนึงครับ เอ้ยเอ้ยเกือบชนฟุตบาท ทันแล้วครับทันทันแล้วครับ อืม ยางจะหมดครับผม เริ่มไม่ค่อยเกาะ อืม อ๋อครับโค้งนี้ว่าไงโค้งนี้ว่าไง อืมบางรายกันเลยครับ โอ้โหเดินคันเร่งเยอะไปครับเอ้ยแม่งทิ้งไปอีกแล้ว โอ้โห แม่งเดินนี่หน่อยเดียวครับผม เอ้ยโหยเกือบพลิกรถไม่ทันครับเมื่อกี้นี้ โค้งนี้อันตรายครับ คันนี้อันตรายเฉพาะรถคันนี้นะแต่รถคันอื่นก็ไม่ค่อยอันตรายอะไรนะตอนเลี้ยวเข้ามาคันนี้มันเหมือนช่วงล่างมันเซ็ตมาไม่ค่อยดีนะ ถ้าเดินคันเร่งในโค้งช่วงนี้นี่แม่ง กิ้งได้เลยครับผม เฮ้ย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  เอาเว้ยตีตื้นมาครับเรา โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยบายอีกแล้วสาตีตื้นได้ แม่ง อะไรวะ แม่งทิ้งไปอีกแล้วผม แม่งของแม่งล้มเหมือมึงเร็วจังนะมึง แช่งแม่งเลย <laughs> แช่ง จะน่าไม่ได้ก็แช่งมันเลยครับ แม่งโคตรแรงเลย เฮ้ยเหี้ยเกือบครับ โอ้ลืมไปครับว่ายางจะหมดนะผม อัดมาเต็มที่เลยเมื่อกี้นี้โค้งเมื่อกี้นี้ เอ้า เอ ไอ ล้มไปแล้วผม สงสัยหลุดโค้งเมื่อกี้ครับโอกาสเป็นของเราแล้วครับ มีทัมบูรินี่ตามเรามาคันหนึ่งครับผม เฮ้ยอย่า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 รอบสุดท้ายแล้ว ผมรู้ว่าคลิปที่แล้วท่านผู้ชมไม่ค่อยสะใจนะนานๆเจอกันทีนะผมวันนี้ผมจัดให้สักสองสนามครับ สนามนี้ยาวแล้วก็เอาสนามสั้นนะเอาสาย circuit สักสนามนึงครับผม ให้ยาวๆหน่อย ทัมบูรินี่มันตามเรามาแล้วผม เราเร่งไม่ออกแล้วยางเราหมดครับผม มันเหมือนกับว่าพอเราเร่งเครื่องแล้วแบบล้อมันฟรีทิ้งอะ มากกว่า ตามไม่ทันแล้วครับ ถ้าเราไม่พลาดนะ แต่เราก็ต้องไม่ฝืนด้วยนะ เพราะว่าก็ใกล้จะ <laughs> ยางมันจะหมดแล้วด้วยแหละ เรื่องเรื่องอ่ะ เราต้องประคองนี่ ต้องขับช้ากว่าเดิมครับ เข้าโค้งนี่ต้องแบบ ต้องอย่ายกลึกมากครับผม ปั๊บ ปั๊บ เอ้ย เกือบหลุดครับผม เบรกไม่ค่อยอยู่แล้ว สี่เกียร์แรกของเราผม ห้าหกเป็นของเขาครับผม ห้าหกเป็นของเขา หนึ่งสองสามสี่เป็นของเราครับ อืม เอาละครับ ครับ ครับ สวยงามครับ อืม ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ครับ แม่งตามมาเลย โอ้โห พลาดนิดเดียวเอง จังหวะพลาดเสียนิดเดียวเองครับ ยกก่อนครับผม ยกก่อนครับ อย่าฝืนครับ ฝืนไม่ได้ครับ ยางจะหมดแล้ว โอ้โห ขนาดไม่ฝืนนะครับผม อืม เก่งเลยครับผม ใกล้แล้วครับ หัวใจเต้นรัวๆเลยครับผม ตอนนี้ผม ใจเต้นรัวๆเลย ยิ่งใกล้เข้าเส้นชัยแล้ว นี่ผมเล่น เอ ไอ ร้อยยี่สิบนะ เออ เพราะสนามนี้ผมค่อนข้าง ถนัดนะ ก็เลยเล่น ร้อยยี่สิบ เลยนะ อืม เอาครับ ทิ้งแล้วผม อืม ไอ้เหี้ย อยู่ดีก็สายครับผม นี่นะครับ ยางจะหมดมันก็เป็นอย่างนี้แล้วผม นิดๆหน่อยๆจะสายเดียวเลยครับ เอาละครับ โค้งสุดท้ายครับผม อืม แน่เรียบร้อยครับผม โอ้โห เป็นไงครับผมท่านผู้ชม กว่าจะชนะได้ครับ เก่งยิ่งหายเลย แล้วเราเรา สี่นาที สามสิบสองครับผม อืม ทอมบูลินี่ได้ที่ ที่สองครับผม ที่สาม ที่สี่เป็นซูเตอร์ครับผม เป็นไง ถ้า ถ้ารถไม่ดีจริงนี่มันคงไม่ขึ้นมาต่อๆครับผม นะ เดี๋ยวเราไปจัดอีกลักษณะนะครับผม แล้วไปเจอที่หน้าสนามเลยนะครับ มาครับผมเจอที่หน้าสนามนะผมผมเล่นเล่นสนามนี้นะมอนซ่านะผมนี่มาดูเลยสาย circuit ตัวนี้จี๊ดครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าออกตัวแรงไหมเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้นี้ รู้สึกว่า ลืมเข้าเกียร์ครับมันก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นะครับ มาดูกันว่าจริงๆชูเตอร์นี่ต้นแม่งจัดมากเลยออกตัวนี่แบบแทบจะขึ้นที่หนึ่งเลยครับผมอืมไปเผลอขึ้นที่หนึ่งเลยมั้ง ถ้าแบบว่าถ้าแบบไม่ได้ออกปุ๊บแล้วโค้งนะถ้าแบบตรงยาวๆหน่อยอ่าตัวนี้นี่แบบว่าแม่งแค่ออกตัวก็แทบจะชนะแล้วครับผม แต่เสียอย่างเดียวชูเตอร์คือเสียตรงที่ว่าถ้ามันมีทางตรงยาวๆเนี่ย มันจะสู้เขาไม่ค่อยได้ จะโดนตรงปลายนะผม มา นี่นะผมผมลืมไปผมไปเอาลายมาใหม่นะผมลายอะไรนะของ ที่สมัยที่ไมเคิลดูฮานขับแรกๆครับผม นะครับนะครับออกตัวครับโอ้โหพุ่งปี๊ดนะผมพุ่งปี๊ดครับยังไงแล้วโอ้โหฮายาบุสะแม่งแรงกว่าครับผมเพราะว่าเครื่องพันสามครับผมแต่คาร์ดเดียวกันนี่ไม่ได้แดกครับผม เครื่องมันใหญ่กว่าครับเราแค่ห้าร้อยกว่าซีซีครับ สองจังหวะครับผมต้นนี่ต้องเป็นของเขาครับ โอ้โหบานไปหน่อยวะ นั่นไงว่าแล้วบานหน่อยเดียวโอ้โหขึ้นสองแล้วครับเอ้าไอ้เหี้ยนั่นโอ้โหไปชนกับกำแพงครับผม เบรกครับผมเบรกครับโอ้โหมันจะมองมันเดี๋ยวเราจะเบรกไม่ทันเอา ครับสวยงามครับ สวยงามครับ ทางตรงครับ โอ้โหตามติดเลยว่ะ ฮายาบุสะนี่ สุดยอดจริงครับผม ท้องหนักหน่วงครับ เอ้ย เหี้ยเกือบหลุด อืมท้ายสไลด์ครับ นะพอทางโค้งมันเสร็จแล้วครับฮายาบุสะมันช้าทางโค้งครับผม โค้งต่อเนื่องมันเสียเปรียบแล้วครับแล้วมัน ยาวช่วงมันยาวครับ ทำให้เข้าโค้งพลิกรถช้านะผมรถยาวนะผมได้เปรียบเรื่องทางตรงนะ เพราะมันจะไม่ค่อยมีอาการหน้าลอยเท่ากับรถสั้นๆนะผม สังเกตได้ครับเวลารถแดงเนี่ยมันจะทำให้ยืดตัวถังให้ยาวนะผมเพื่อที่จะไม่ให้รถมันยกไม่ให้รถมันยกมากนะผม รถยิ่งยาวยิ่งไปได้เร็วนะผมออกตัวอะไรเงี้ย ตกช่วงสั้นเนี่ยทำให้เข้าโค้งได้เร็วนะครับ แต่เวลาออกตัวมันทำให้ยกล้อผม เนี่ยยกตลอด มารอบนี้ครับ ตอนนี้มีใครมาตามแล้วครับผม ครับสวยๆครับให้สวยๆครับ เบากันครับเบากันครับ ยึกยึกสองทีครับ ยึก ยึก เอ้ยถ่ายสไลด์ครับ อืมเหี้ยหัวมงเข้าเกียร์ผิด <laughs> ลืมลืมไปตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้มันเกียร์หนึ่งครับ เออเอ้ยเอ้ย เกือบหลุด โอ้โหครับทิ้งแล้วครับผมเริ่มทิ้งแล้วครับ บอกแล้วสนามแบบนี้เสร็จเราครับ ทางตรงไม่ยาวมากโดนเราแน่นอนครับ เราเกิดมาเพื่อแข่งโดยตรงครับผม ตัวนี้ไม่มีรถ product นะครับผมไอซูเตอร์เนี่ยคือมันทำลงสนามเดียวครับ สายสนามโดยตรงครับผม นะครับโอ้โหเริ่มทิ้งเอาไว้แล้วครับผมสี่วิแล้วครับ อืม โหทิ้งยาวๆเลยครับ อย่างสนามเมื่อกี้ไม่ใช่แนวนะ อืมถ้าสนามนั้นถ้าจะเล่นนี่ก็ต้องเซตนะผมถ้าไม่เซตก็เวลาเข้าโค้งก็พยายามอย่าไปเปิดคันเร่งนะผม ให้เบาๆคันเร่งหน่อยครับ คือกดนิดเดียวครับผมถ้าจะจะเร่งเร่งคันเร่งในโค้งอ่ะต้องกดนิดเดียวนะผมไปกดเยอะๆนี่รถท้ายสะบัดเลยครับผมถ้าเราไม่เก่งเรื่องช่วงล่างนะ ครับตรงนี้ครับ สวยงามครับ อ่าแน่นอนครับ โอ้โหทิ้งหายแล้วผม ทิ้งยาวทิ้งยาวครับ เอาละครับโค้งสุดท้ายครับ โค้งสุดท้ายครับ ปิดข้างในไว้ครับเดี๋ยวแม่งมาแซง ข้างในเลยเหี้ยเลยครับผม เรียบร้อยครับผม เป็นไงครับผม ไง สุดยอดไหมครับผม นะเอาเป็นว่ามาสรุปไว้ครับผม สรุปก็คืออย่างที่ผมบอกครับผมตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่ารถคันนี้มัน เหมาะกับมือใหม่ไหมมันก็ไม่เหมาะกับมือใหม่นะเออจริงๆอ่ะมันก็มันเป็นรถที่ขับยากนะผมยากถึงยากมากเลยแหละแต่ถ้าเกิดเรามาใช้ถูก ถูกจริตของมันนะคือรถมันออกแบบเพื่อแข่งในสนาม circuit แบบนี้นะผมมันไม่มันคือมันไม่ได้ออกมาแบบ ให้ให้เรามาแข่งแบบในสนามพวกสาย street นะมันก็จะทำให้รถนะควบคุมยากนะผมจะมีอาการส่ายตลอดเวลานะแต่ถ้าเกิดเป็นสนามแบบเนี้ย circuit อย่างเงี้ยแล้วคือแบบว่าทาง ลงเนินขึ้นเนินที่แบบว่าไม่มีหลุมไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็โค้งที่ไม่มีหลุมเนี่ยคือ Suter ทำผลงานได้ดีมากเนี่ยอย่างที่บอกครับรถคันนี้ ไม่เหมาะกับ สำหรับคนที่เล่นใหม่นะที่จะมาเป็นแบบว่ามาเอามาชูโรงนะครับว่า เออเอาคันนี้แล้วเอาไปลุย ทุกรูปแบบนะผมอันนี้คือสำหรับคนที่แบบว่าเหลือๆจริงๆครับผมเออมีรถหลายคันแล้วเราก็จะเอาคันนี้ มาเล่นเนี่ยเอออันนี้ก็ก็ตอบสนองความมันได้เพราะรถมัน ต้นมันจัดจ้านมากครับผมอารมณ์สองจังหวะมาเต็มครับเสียงเสริงมาหมดเพราะแล้วครับผมอืมอันนี้ เพราะว่ารถคันนี้มันก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับอย่างที่บอกไปนะผมก็ผมว่าไปเอาคันอื่นดีกว่าบางทีเราไปซื้อ racing ตัวอื่นมาซื้อคันนี้คันหนึ่งซื้อ racing ได้ตั้งสองสามคันนะผม <laughs> เอาว่าผมก็ไม่มีนะผมเอาเป็นว่าเดี๋ยว replay เนี่ยทั้งสองสนามผมจะเอาไปไว้อีกคลิปหนึ่งครับผมก็ไปดูนะผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับผมเออสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะผมเออผมก็ฝากให้กำลังใจผมในการกด แชร์กดไลค์หรือกด subscribe ให้ผมด้วยนะผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะผมเออแล้วใครที่ยังแบบมีอารมณ์ค้างอยู่นะครับก็เข้าไปดูในช่องผมครับมีคลิปแนวนี้เนี่ยผมมากมายหลายคลิปนะครับ แนวสาย racing biker ทั้งหลายนะผม แบบใครที่แบบมีข้อสงสัยอะไรนะผมก็คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับผมในเกมแนวๆนี้นะผมอืม นะครับ แต่ถ้าเกิดผมก็ถ้ายังไงผมก็พยายามจะตอบทุกคำถามนะครับที่ถามมาถ้าเกิดผมตอบได้นะผมตัววันนี้ก็ไม่มีแล้วครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ